อ๋อสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ มารับเจ้าร็อกสามใบปัด กลับครับผมเอ้า
โยมมากเลย
โอ้
ติด
ฮะ
ต้องฝุ่นติดลูก
ติดลูก
ครับ
แก้ไขด่วน
ไอ้
ทำไมไม่ซื้อสูงสูงกว่านี้เนี่ย ต่ำไป
ต่ำเนาะ
นี่ สวยเลยเนาะ อันนี้เท่าไหร่เม็ดหนึ่งบ่
เม็ดเดียวครับ
ต้องเม็ดยี่เนาะ
ครับ
สวย เอ้าทำไมมาใส่สองแผ่นน่ะ
ไม่รู้แก ชอบ
โอ้ โอ้ หัวลากช่างโอครับ สวยงามแต่กันฝุ่นต่ำไปนะไม่ค่อยสวย ต้องใส่สูงๆหน่อย นะ ต้องลองดูไฟเลี้ยวก่อนไฟอะไรดิ เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวก่อน โอ้ เอ้า อันนี้พามากบ่ โอ้ช่างเจยังไม่ได้ใส่ไฟให้เลย นี่ไหม เจ ยังไม่ได้ใส่ไฟนี่ให้เลยเนี่ย เอาแหวนมารองให้หน่อยเร็ว ตัดเหล็กก็ได้
ไอ้ ไฟดับตั้งนานแล้วนะนี่
ฮะ
ไฟดับเป็นชั่วโมงแล้ว
เอา ไฟดับ
ดับตั้งแต่กินข้าวเสร็จอะตั้งแต่เที่ยงเลยพี่วุฒิจนไปก่อน
โน ฮะ
<laughs> พี่วุฒิจนไปก่อนอะ
ทำไมอ่ะ
แล้วตอนแรกว่ารอดูตั้งกันชนรอไฟดับตั้งไม่ได้
<laughs> อะไรวะ
ซื้อใหม่เลยคู่หนึ่ง
ฮะ
ซื้อใหม่เลยคู่หนึ่ง น็อตก็ยังอยู่นั่น
เออเนาะ
ครับ
ใช่
อันนี้ติดเรียบร้อยเนาะ
ติดเรียบร้อยแล้วทำไมไม่ต่อไฟเกียร์ถอยให้อ่ะ
มันบอกว่าถ้าต่อเกียร์ถอยอะมันหาสวิตช์ไม่เจอ
อ๋อ หาสวิตช์ไม่เจอ
ต้อง อยู่ไหน
ฮะ
ต้องเดินสายใหม่เส้นมาเนี่ย
สวิตช์เกียร์ถอยนะ
ครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกงั้นอ่ะ เอาแบบนี้แหละ
ต้องเดินใหม่มาจากนู่นเลยหาไม่เจอมันให้ผมรื้อหาแล้วหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ครับ
โอเคไม่เป็นไร
ต่ำไปหน่อยเราได้สูงหน่อย
ต่ำไป ต้องสูงหน่อย เฮ้ยเขาได้ยางอะไรมาห่อเนี่ย ไม่ใช่กระดูกงูไหม เก็บได้สวยครับ <coughs> นี่ ปึ๊บ ไม่ใช่ว่าวิ่งวิ่งไปมันจะหลุดนะเนี่ย หลุดไหมเนี่ย คงไม่หลุดหรอกเนาะ วิ่งวิ่งไปมันคงไม่มาอย่างนี้หรอกมั้ง เดี๋ยวให้เอาล็อกสามไปปัดไปจอดอยู่หน้างานครับ เอาไว้ให้เราน้อยนอน ซูเปอร์เกตจะเอากลับบ้านแล้ว นี่ต้องใส่สูงขนาดนี้เลยนี่ ติดไฟเลี้ยวนี่ สวย เนี่ย ช่างโอต้องซื้อมาใหม่เด้อ ใส่ขนาดนี้ นี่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 โอ้ย ใส่นี่ก็บังไฟเลี้ยวอีกไหม บังไฟเลี้ยวตรงประตู นี่มันออกเท่าไหร่เนี่ย <coughs> จริงๆ น่าจะตัดมาชิดๆหน่อย
เดี๋ยวไปตัดแก้ก่อนครับ
ฮะ
แก้
เครื่องอะไรนี่ เครื่องอะ ฮะ ติดบ่ โอ้
รถฝุ่นใหม่
โอ้ เองเหรอ ฮะ เอาไปท่อง ถอย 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 โอ้ ออกตัวเกียร์อะไรวะ โอ้ แจ๋วเลย <coughs> เดี๋ยวพาไปดูสมบัติย่าหน่อยครับ โอ้เหม็นขี้ยางเนี่ยวะ รถคันนี้บ่ โอ้ โอ้กระจกแตกตัวนี้ ตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่นะเนี่ย <coughs> นี่ เปลี่ยนใหม่นี่ก็เปลี่ยนใหม่ นี่ เออสวยงาม กันชนก็เปลี่ยนมาใหม่ น่าจะใส่แบบยื่นนะมันจึงสวย เนี่ยใส่ยื่นมันนี่นะ นี่ย้ำหมุดเลยตัวเนี้ย ถอดไหม กันฝุ่นนี้ก็เปลี่ยนใหม่เลย ซื้อมาใส่ขนาดนี้เลยนี่ให้มันสูงเนี่ยนี่สูงขนาดนี้มันดูสวย อันนี้มันต่ำไป แล้วแต่คนชอบครับ แล้วแต่คนชอบ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวพาไปดูสมบัติยากันต่อ สวัสดีครับ เอา